สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูไมค์จะพาเด็กๆนั้นไปทบทวนค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนเนนไม่มองโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกเขียนค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูก เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปลองฝึกเขียนกันทีละตัวกันเลยค่ะ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย กอไก่ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ ลากไปทางขวา แล้วลากลงมา ขอไข่ เขียนหัวกลมเอาไว้ แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากขึ้นไป ขอขวด เขียนหัวกลม แล้วหยักหยักลากเส้นลงมา แล้วลากขึ้นไป คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอคน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นขึ้นไป แล้วเขียนหัวหยักหยักแล้วลากลงมา คอระฆัง เขียนหัวกลม แล้วหยักหยัก ลากลงมา ม้วนกลมกลมแล้วลากเส้นไปทางขวา แล้วลากขึ้นมา งองู เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้าย จอจาน เขียนหัวกลม เขียนเส้นเฉียงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไป ฉอชิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป ชอช้าง เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้น แล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ซอโซ่ เขียนหัวกลม หยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ชอเชอ เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา วนนิดนึง แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ยอหญิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลม แล้วลากเส้นสั้นๆ ดอชฎา เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ ตวัดม้วนด้านล่าง ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง ฐอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่าง ให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น ทอมณโฑ เขียนหัวกลม แล้วขีดหยักขึ้นหยักลง ลากลงมา ลากเฉียงขึ้นไป แล้วลากตรงลงมา ทอผู้เฒ่า เขียนหัวกลม แล้วขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไป แล้วขีดหัวหยักหยัก ลากลงมา แล้วม้วนนิดนึง ลากเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นไป นอเณร เขียนหัวกลม ขีดขึ้นหยักนิดนึง แล้วลากลงมา ขีดเส้นโค้งแล้วหยักเป็นวง แล้วขีดขึ้นตรง ดอเด็ก เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไป แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไป แล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมา ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ทอทหาร เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงต่อลงมา ทอธง ลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วเขียนเส้นโค้ง แล้วลากตรงขึ้นไป ลากเฉียงไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา นอหนู เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นลงมา เฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วขีดเส้นขึ้นไป บอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป ปอปลา เขียนคล้ายบอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป ผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป ฝอฝา เขียนคล้ายผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ฟอฟัน เขียนคล้ายพอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรง แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอสำเภา เขียนหัวกลม แล้วขีดเส้นขึ้น หยักหัวนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งลงมา มอม้า เขียนหัวกลม ลากลงมา ม้วนวน แล้วลากเฉียงไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป ยอยักษ์ เขียนหัวกลม หยักเข้าออก แล้วลากต่อลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป รอเรือ เขียนหัวกลม ขีดเส้นขึ้นไป ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ลอลิง เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย วอแหวน เขียนหัวกลม ลากตรงขึ้นไป แล้วลากโค้งไปทางซ้าย สอศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน สอฤษี เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป เติมหัวกลมๆ มีหางออกมาจากด้านใน สอเสือ เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย แล้วเติมหางด้านบน หอหีบ เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วขีดเฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วลากลงมา ลอจุฬา เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน ออ่าง เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา ขีดขึ้นไป แล้วลากเส้นไปทางซ้าย ฮอนกฮูก เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา แล้วขีดขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน รู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทย 44 ตัวกันแล้ว อย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย